คุณ
คุณมาร์คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้คุณสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าเมืองมานะครับ
เอ้า อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนไปไหนคะ
เออเพื่อนยังไม่มานะครับ
เพื่อนยังไม่มาเราจะไปทำอะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพอดีว่าเสื้อผมแขนขาดนะครับ
ไหนคะ
เนี่ยนะครับ ขาดเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อควรไปเปลี่ยนค่ะควรไปเปลี่ยนน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับงั้นไว้เจอกันนะครับ
แล้วเจอกันค่ะ
ลูกแรกครับ
เลยลุงมาร์ค
ผมเข้าเมืองมาแล้วนะครับ
โอ้อยู่ไหนละมาร์ค
เออเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพอดีว่าเสื้อมันแขนขาดนะครับ
เสื้อที่แขนขาดโอเครีบเปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วมีรถไปไหมเนี่ยมาร์ค
ใช่ เออมีรถพันไหนเหรอครับ
โอเคแล้วเจอที่ตกปลานะลุงรออยู่ที่ตกปลา
โอเคได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เอา เอา อ่ะเดี๋ยวเอ้ย อืม นี่ไง จะเห็นไหมเนี่ย มันไม่เห็น เช็คว่าแขนมันยัง มันไม่เห็นแขนอะ โอเคนี่แหละ เปลี่ยนรองเท้ากันดีกว่า อืมใช้ได้ เฮ้ยนี่สวยนี่สวย อืม ไม่ต่างกัน <laughs> ไอ้เท้ามันหลุดอะ ทำไมเท้ามันหลุดอย่างนั้นล่ะ รองเท้าสวยแต่เท้ามันหลุดอะ เท้ามันหลุดออกมาไม่โอเคอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเปลี่ยนแว่นไปด้วยเลยแล้วกัน อืมเท่ดี อ่าเรียบร้อย แขนเสื้อไม่ขาดแล้วเนาะ อ่าฮะ ไปหาลงเลที่ตกปลา รถลุงเลชัวร์ๆคันนี้ อุ๊ย ฮัลโหล
ฮัลโหลมาร์ค
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
ไม่มาดึกจังเลยอ่ะ
เออพอได้ว่าโทรมาคิวยาวมากเลยนะครับ
โอ้ วันนี้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ข่าวว่ารวยแล้วนี่
เออก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ <laughs> แล้ว
อืมพี่ศูนย์แบ่งตังค์ให้แล้วนี่จะซื้อรถอะไรอ่ะ
อะ อืมจริงๆตอนนี้ผมกะว่าจะเก็บตังค์ก่อนนะครับ จะไปซื้อรถคันละ130,000นะครับ
โอ้ว่ะ130,000
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เก็บให้ 1,300,000เลยล่ะมาร์ค
อืมอันนั้นน่าจะอีกนานนะครับ
<laughs> ไม่อีกนาน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะทำอะไรอ่ะ
จริงๆวันนี้ผมกะว่าจะไปขุดเหมืองนะครับ
ขุดแร่เหรอโหสายเส้นทางโจรปล้นเลยนะ
ใช่ครับ อืมมันไกลใช่ไหมครับ
จะเอาอะไรอ่ะเพชรเหรอ
อืมใช่ครับจริงๆจริงๆอยากไปโพ่นะครับจะได้เพื่อได้เพชรนะครับ
ถ้าได้เพชรก็ไปเน้น process พวกต้มยำมาล่ะ
อืมก็ได้นะครับ
อืมถ้าต้มยำสักรอบลุงก็ว่าจะไปเพราะว่าต้มยำลุงก็จะหมดแล้วเหลืออยู่สามอันเอง
อืมได้ครับได้ครับได้ครับ แต่จริงๆอ่ะก็อยากแบบอยากไปทำไกลๆแล้วลองดักดูนะอยากรู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า เออลุงเลยครับ
หรอครับ ครับผม
อืมจริงๆมันผมจะมีแผนนะครับถ้าสมมติว่าเราไปขุดแร่นะครับแล้ว เราลอง เราลองไปขุดกันสองคนนะครับแล้วดูว่าจะมีใครตามเรามาไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้คุณแรกก็ได้
เพื่อว่าจะเป็นการดักเขาด้วยนะครับ
ถ้างั้น เราก็ต้องแจ้งตำรวจก่อนว่าเราจะไปขุดแร่แล้วก็จะไป process เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออก็ได้นะ
จะได้เป็นการดูไว้ด้วยนะครับ
หรือไม่ต้องแจ้ง หรือไม่ต้องแจ้ง
อืมแจ้งมันเนอะยังไม่ต้องแจ้งก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าเราเห็นเขาแล้วค่อยแจ้งก็ได้ครับ
โอเคได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
แล้วเจอที่ไหนเบิกรถนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันหน้ากาลาชก็ได้ครับ
โอเคครับ ลุงกินข้าวแล้ว
โอเคได้ครับ
มาร์ค มาร์ค
อืม
มาร์ค
อยู่ไหนเหรอครับ
เอารถไปเก็บก่อนก็ได้มาร์คแล้วไปรถลุงแล้วเดี๋ยวไปเบิกแถวคุกทีเดียว
เออคุณลุงอยู่ตรงไหนเหรอครับไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นลุงเหรอ
ใช่ใช่ครับอ๋อเนี่ยนะครับเห็นลุงเหรอครับแต่ไม่เห็นรถนะครับ
เห็นยัง อ๋อ รถไม่เห็นโอเคงั้น เหี้ยงานเข้าแล้วไปไปไป ไปที่วอเลย
อ๋อโอเคครับได้ครับ อ้าวรถลุงหาย
ไม่เห็นรถลุงเหรอ
เออ ใช่ครับไม่เห็นเลยนะครับ
โอเคงั้นไม่เป็นไรรถลุงน่าจะบั๊กอะ
เดี๋ยว อ๋องั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นก็ได้ครับ
ใช่เดี๋ยวเจอกันที่วอเลยตอนแรกว่าจะมารถคันเดียวกันไง
อ๋อครับ
200วิน่าจะทันอยู่
ได้ครับได้ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ อ๋อลุงเลยเหรอครับ
เนี่ยเตรียมเข้าเลยมาร์ค
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ภูเขาเลยพุ่ม
โอ้ยกูขอโทษ
ระเบิดขวด
โอ้เมื่อมี
ภูเขาได้พุ่ม ภูเขาได้พุ่ม
คุกเข่าอ่ะ
ภูเขาได้พุ่ม
ไปมาร์ค
เอามันเก้ายอด
อะไร เอ้ากดผิดกดผิดตัวกดผิดตัว ว่ากดผิดตัว
ดูดิโดนย่ามันผลักกันมึงดูดินะ
ไอ้หน่วย เฮ้ย จะหลบก่อนไอ้วุฒหลบก่อนอย่าไอ้วุฒไอ้เหี้ย มึงนี่เหี้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ตำรวจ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 ได้
ขอระเบิดสักอีกลูกนึงอ่ะ
โอ้ยพี่โดนตำรวจ
ขอระเบิดอีกสักลูกนึงอ่ะจะดีมากเลย
มาดีได้
ไหนวะ
โอ้ยนี่ก็ตีกูจัง
มันตีใส่หัวตัวเองอ่ะ
โอ้ย
คิ้วเลย
โอ้ยขอโทษ ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ
ชอบเลยครับ
ช่วยด้วย
คนไหนไม่เกิด
ร้อยกูโดน
คนไหนไม่เกิดคนไหนไม่เกิด
รอก่อนรอก่อนพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปรอก่อน
ตำรวจรอก่อนตำรวจรอก่อน
ใครไม่เกิด
รอก่อนไปหาคนข้างในให้หมดเลยถ้าใครไม่เกิดตำรวจรอก่อน
ไป
ก็แล้วเหรอครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับโหเกือบไปแล้ว
เมื่อกี้นิดเดียวเองเหรอครับ
เมื่อกี้ได้ไงแต่แบบเหลือ3 วิ 4 วิเอง ไปด้วยรถลุงหาย
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเลคาวินอดเลย
เต๋ยใช่ อ๋อไม่ใช่นี่หว่านึกว่าเต๋ย โอ้ตอนแรกนึกว่ามาร์กได้นะ
เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ ไปกด E นะครับ
โอ้ลุงตอนได้มาลุงก็ไม่รู้ว่าลุงได้มันไม่ขึ้นบนหัว
โอ้ครับ
เราวิ่งมาหากลุ่มคนโหโดนลุมมันกระจุยกระจายเลย
ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นคนลงโดนถอยเละเลยเหรอครับ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมเห็นคนลงโดนถอยเละเลยนะครับ
<laughs> โดนเละเลยล่ะใช่ แหมถ้ายื้อได้สักนิดนึงนะครับว่า
นั่นเข้ามาแล้วนะครับจะเอาตำราสักเล่มนะครับ
ได้ได้ตำรวจอยู่เยอะสิมา
โอ้ก็เพิ่งมา
เออใช่มันทางผ่าน
งั้นอย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่า
ไม่ต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะเราค่อยไป ค่อยเข้า
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
เปลี่ยนรถไหมเอารถลุงไปไหมไหนๆก็ผ่านไปแล้ว เอารถมาเก็บเดี๋ยวจะได้ถึงเร็ว
ๆโอเคได้ครับ อ๋อลุงเหรอครับเห็นเหรอครับเห็นรถเหรอ
เห็นรถแล้วเนาะโอเคไป
โอ้โห สวยงาม ควันขึ้นก็จะไม่แปลกใจ อืมอืม อ๋อลงแล้วครับมีรถมานะครับ
ครับ เห็นแล้วครับ ลองดูถ้าเป็นหัวชมพูค่อยแจ้งตำรวจ
ชมพูปะวะ มองไม่ออกว่าชมพูหรือเปล่า อ๋อลงแล้วครับผมดูไม่ออกหรอกครับ เดี๋ยวนะมาแต่มาแอบถ่ายรูปผมกันดีกว่า ฮัลโหล แลดูเงียบๆรถคันละ130,000อ่ะ อยากได้มากเลย ต้องขยัน เพื่อเอารถคันละ130,000ให้ได้ ใกล้วาเลนไทน์แล้วไงนั่งกับสาว โอเคเข้าไปละ
ครบยังมาร์ค
เออยังครับในรถมันเก็บได้กี่อันนะครับ
ในรถน่าจะได้120อัน
อ๋องั้นอย่างงั้นน่าจะใกล้แล้วครับ
โอเคครับขาดเท่าไหร่
ตอนนี้ผมขาดอีก น่าจะหกอันนะครับ
โอเคในรถเต็มแล้วเนาะ60โล
ใช่ครับในรถเต็มแล้วครับ
โอเคไป process กัน
แล้วในตัวล่ะครับ
ในตัวให้เต็มด้วยสิ
อ๋อโอเคได้ครับ
เต็มยัง
ยังครับ
ยังเหรองั้นแบ่งไปครึ่งหนึ่งไป
ขอบคุณครับ เอ๊ะเต็มแล้วใช่ไหม ลงแล้วครับผมได้เต็มแล้วนะครับ
โอเคไป แป๊บหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย เราเข้าไปก่อนไปดูข้างในก่อน
ได้ครับได้ครับ
พร้อมนะไป ถังนี้ห้ามเตะนะระเบิดนะไม่เอานะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
อู้
เอามามามา
ปีเตอร์ใช่ไหมน่ะ
ใช่นะมาร์คใช่
อืม
นั่นแหละเมื่อกี้ที่มีปัญหากันอะ
อ๋อใช่ใช่ครับมันก็ไม่เห็นหรอกครับ
อันนี้ที่โพเล็ก เราต้องไปข้างใน
ไปดูรถดีกว่า ไม่ปลอดภัยเลยอะ แอบกลัวๆยังไงไม่รู้ ไม่ได้เพชรเลยฮะ สักอันสักอัน
เออ
เอ๊ะทำไม copper มันได้เยอะกว่าซัลเฟอร์แล้วเหรอ
ใช่ใช่
เมื่อวานซัลเฟอร์ได้เยอะกว่า
ก็มันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์อีกอะ
แต่เพชรนี่ไม่เคยได้เลยเนี่ย
ก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไงปลอบใจไว้ก่อน
มันได้ยากเพชรอะต้องไปเหล็กอะ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมได้ไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลยครับ
เพชรจงมาเพชรจงมา เพชรมาดิ เพชรไม่มา เพชรจงมา
เพชรจงมา
ว้าไม่ได้ มักได้ซัลเฟอร์เยอะไหม
อ๋อก็ พอต้นนะครับ
ลุงได้ซัลเฟอร์มาประมาณ6อันที่เหลือ copper หมดเลย
อ๋อผมได้มา9อันนะครับ
ไม่ได้เพชร
เหมือนกันครับ
copper
เรทดับแปลกๆฮะ เพชรจงมาเพชรจงมา ได้แต่ copper ซัลเฟอร์ก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซัลเฟอร์รัวๆเลยฮะ copper เลย ขอเพชรเถอะไหนๆก็ชุดสุดท้ายแล้ว ขอบคุณมาก หมดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับไปขึ้นรถ
โอ้ยย่า
โทษด้วยเช่นกันครับ
อ๋อโอเค ไปได้ด้วยดี ขายแร่ที่ตลาดกลางได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปลองดูสิ
ราคาตลาดกลางพี่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้ตลาดที่ขายให้ประชาชนนะครับ
นี่แหละอันนี้แหละ
อ๋ออันนี้เหรอครับอ๋อไม่ใช่อันนู้นเหรอครับที่ขายปลานะครับ
อ๋อแบบว่าขาย NPC เลยเหรอ
อืมใช่ครับ
มันได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะดิ
อืมให้ผมไปลองเช็คนะครับ
อยากลองขายดูใช่ไหมแต่ว่าเห็นว่าได้น้อยนะ เดี๋ยวดูในมือถือก่อน
ได้ครับ
ได้เท่าไหร่ น่าจะ50มั้ง ชิ้นละ50 copper
ซัลเฟอร์เหรอครับ
ซัลเฟอร์ไม่แน่ใจน่าจะได้น้อยนะ ซันเฟอร์ลุงให้ไม่เกิน40อ่ะดูในนั้นน่าจะเป็น40
โอ้ครับ
นั่นแหละ
งั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้คุณเจสซี่กันนะครับ
เดี๋ยวรอว่าจะปล่อยให้ใครได้บ้าง
ผมได้ซัลเฟอร์มา35อันนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่ซัลเฟอร์ครับ copper ครับ copper ครับ
ขอ copper ตกใจ เดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มีใครขายใหญ่บ้าง เราไปขับรถรอเดี๋ยว
ขับรถรอ แม่นจัดแม่นจัด
อ๋อเอาพาคนนู้นไปโรงพยาบาลกันเดี๋ยวไปอ๋อนึกว่าแตก
ใครยิงวะ
นู่นวิ่งมาไกลนู่น
ว้าว คันนี้เท่าไหร่ล่ะครับ
คันนี้เหรอ 90,000อ่ะ
เฮ้ย90,000ก็ดีนะเนี่ยเท่นะเนี่ย
มันก็โอเคแหละมาร์คหัวมาร์คโผล่อะ หัวมาร์คแหลมออกไปนอกรถอ่ะ
อ๋อใช่เหรอครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอครับเป็นอันนั้นหัวลุงเล่นนะครับ
อ๋อเหรอเอาแล้ว คันนี้หัวโผล่เฮ้ย เดี๋ยวเราลองเปิดดูใน Twitch อ่ะมาร์ค
เออ
ว่ามีใครรับไหมมีใครเอาไหมอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
มาร์คลองโพสใน Twitch ไหมล่ะ ปล่อยซันเฟอร์กับ copper
เราจะต้องราคาวันที่เท่าไหร่นะครับ
น่าจะชิ้นละ60อ่ะเดี๋ยว ลุงว่าจะลองไปถามตำรวจแล้วตำรวจใช้กันหรือเปล่า มีคนชื่อแคทรับ ตำราแซลมอนกุ้งราคาดีอ๋อคนนี้น่าจะสายต้มยำ
ขอเอาไปลองแป๊บนะครับ
อ่ะโอเคเอาไปลองก่อนก็ได้
โอเค
รอนี่นะ
ครับ ไหนมาลองดูสิ โอเค นึกว่าจะเรียก แค่มาขับวนไปวนมา
แรงไหม
ก็ดีนะครับ ใช้ได้ละครับ
เดี๋ยวลุงว่าลุงจะออกประเทศแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่วันนี้จะออกไวหน่อยอ่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับ
ไปส่งแถวกลาดแล้วก็มักจะเอารถไปขับเล่นก่อนก็ได้นะ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับ
หมดตัวแล้วตอนนี้เงินเกลี้ยงเลย
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ ลุงต้องมาหาเงินใหม่แล้วล่ะ
อืมได้ครับได้ครับ แต่ผมช่วยด้วยนะครับ
เออส่วนใหญ่ลุงตกล็อบสเตอร์ขายตำรวจอ่ะ
อ๋อครับเขารับเหรอครับ
ใช่ ใช่ ล็อบสเตอร์หนึ่งตัวได้1,000
อืม
ก็ทำไปทำข้าวกล่องนั่นแหละมาร์ค
แล้วปิ่นโตอันนั้นนี่เท่าไหร่ล่ะครับ
ใช่ก็ปิ่นโตละพัน
อ๋อ
บางทีเราก็ขายตำรวจ1,200 1,100อะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เออลุงลงตรงนี้ก็ได้
โอเคครับ
เจอกันน้อง
โอ ลุงเล็กจะไปแล้วใช่ไหมครับ
หลาน ใช่ลุงจะขึ้นฟ้าแล้ว
อ๋อโอเคครับไว้เจอกันนะครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ขอลองมาขับเล่นหน่อยดีกว่า ไม่กล้าขับในดงตำรวจ หนีดีกว่า